สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ มื้อนี้สาวอำเภอเดชจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ลงมาหักแหนงหน่อไม้คือเก่าละค่ะ บรรยากาศก็อยู่ฝั่งห้วยฝั่งฮ่องค่ะพี่น้อง บรรยากาศหลังจากที่เมื่อคืนฝนตกมาใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้อง โชคดีไปค่ะ หมานคือเก่าละค่ะพี่น้อง ก็บ่เว้าหลายค่ะพี่น้อง ก็ไปลุ้นไปชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวอำเภอเดชนำแหน่เด้อค่ะ ตามไปเลยจ้า นี่ค่ะ บ่ได้เอาถุงมือมานำค่ะ ใส่ตะกร้าไปเลยจ้ะ อันนี้บ่ทันยาวค่ะ เอารออีกก่อนค่ะ นี่ค่ะ ยับมามุมนี้เนาะค่ะ มันบังค่ะ อุ้ย งามแฮงจ้ะ แหนงอวบๆค่ะ นี่ค่ะ งามๆจ้ะ นี่เนาะค่ะ เปิดเฟืองออกแล้ว อุ้ย ตาสะออนจ้ะ หลังจากที่ใส่ขี้ไก่แล้วก็เอาเสียมมาสับออกเนาะค่ะ ค่ะ หยังเนาะ อู้ สั่นโพดค่ะนี่ นี่ค่ะงามๆอุ้ยเต็มกำเลยค่ะพี่น้องแป๊บเดียวค่ะใส่ตะกร้าไปเลยเนาะจ้า วันไหนมันบ่อันนี้เฮาก็หักออกนำเด้อจ้า อุ้ย บ่ทันยาวอยู่ค่ะ โอ้ย บ่ได้เอามีดบางมาค่ะ เอาลืมค่ะแหนงนี่ หลายแหนงหลายกะลงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ป๊าด สองแหนงบ่ทันยาวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะงามๆอุ้ยรอบนี้งามๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หักอีกประมาณ2รอบค่ะกะเบิดชุดแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็ค่อยมาแต่งใหม่เนาะจ้ะนี่ เนี่ยมันก็จะเหลือแต่แหนงนิดหน่อยค่ะ เอาถิ่มเนาะค่ะนี่แหนงนิดหน่อย อันนี้บ่ทันยาว งามๆจ้า เอาถิ่มเนาะค่ะนี่ สาวพระเดชฮักอันก้อนนี้แล้วสาวพระเดชจะลบไปเอาใหม่เนาะค่ะอยู่เถียง มันมีเสียงเพลงเสียเข้ามาค่ะพี่น้อง ป๊าดดีจ้ะ เอาไม้กับมีดเนาะค่ะ อุ้ย มันเกิดติดๆกันค่ะนี่ หักยากจ้ะ นี่เนาะค่ะ รอเอามีดมาตัดก่อน มันก็ยาวมาทันแห้งอยู่ค่ะนี่ นี่ค่ะ เสียดายค่ะนี่ นี่ได้อยู่จ้ะ อุ้ย หักทิ่มค่ะพี่น้อง เสียดาย จะเห็นเองอวบเพิ่นสอดขึ้นมานี่ นี่ค่ะ เต็มเลยจ้ะ จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะพี่น้อง อู้ ตะกร้าใหญ่คือเก่าแล้วค่ะ ฝนตกตะกร้าเปียกเลย สาวพระเดชเอาไว้กอไผ่ นี่ค่ะ เพราะว่าสาวพระเดชมา อันหักรอบที่แล้ว มันบ่ทันยาวค่ะ บ้ามือเองเนาะค่ะ มุมกล้องได้ค่ะ อ้าย ทรงก็จั่งจะเป็นไข้ ถืกฝน ไปเอาไม้กับมีดมาแล้วค่ะพี่น้อง จะให้เบิ่งเนาะค่ะ หลังจากที่มีเพื่อนๆหลายๆคนถามสาวอำเภอเดชเข้ามาว่าแหนงหน่อไม้คือออกดีแท้ หักออกเนาะค่ะ นี่คือจั่งแบบนี้เนาะค่ะ แต่งออกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แต่งออกให้จ้ำๆเลยเนาะค่ะนี่ เอามีดฟันๆออกค่ะ แต่ส่วนมากสาวอำเภอเดชจะใส่เสียมเนาะค่ะ มันจั่งแบบว่าเสียมใหญ่ๆเนาะค่ะ มาแต่งออก นี่ค่ะ แหนงก็จะออกเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่ฝั่งนี้บ่ทันยาวค่ะพี่น้อง ก็ปิดไว้คือเก่าค่ะ กะลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆเนาะค่ะ บ่ทันยาวอยู่ค่ะ เฮากะปิดไว้คือเก่าค่ะ บ่ได้มีดบางมา โอ้ย อันนี้ยาวบ่ทันแห้ง แต่ว่าแหนงส่ำนี้เนาะค่ะ แกงทุบๆ ปอกทุบๆ หรือว่าต้มกินเนาะค่ะ ต้มกินกับตำบักหุ่ง บางคนก็กินกับป่นค่ะ นี่ค่ะ โอเคอยู่ค่ะ ก่อน ออกหลายบ่ รอบที่แล้ว อุ้ย เต็มเลยค่ะ อุ้ย รอบนี้เป็นจั่งใด มีแหนงยาวบ่ค่ะ ถ้าเราแต่งออกแล้วก็ใช้เวลาหลายมื้อค่ะ กว่าเพิ่นจะแทงหน่อขึ้นมาได้เนาะจ้ะ มันบ่คือหน้าฝน เป็นหน่อไม้หน้าแล้งจ้ะ ค่ะ เอาออกนำก่อน เต็มเลยค่ะพี่น้อง อาจจะได้เห็นมุมไกลเนาะค่ะ ว้าว นี่ค่ะ เหลือแต่แหนงใหญ่ๆเนาะ มีแหนงฟู อยากตัดแฮง อยากตัดออกแหม มันหลายโพด นี่ ถ้าจะตัดเร็วก็บ่ได้เนาะค่ะ มันอันนี้ มันบางเหง้ามันก็มีแหนงน้อยๆโผล่ขึ้นมาจ้ะ กอนี่บ่ทันแล้วอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะ วิธีแต่งแหนงน้อยๆเพิ่นออกเนาะค่ะ ส่วนนี้มันน้อยเกินไป เฮาก็ตัดถิ่มค่ะพี่น้อง เพื่อจะให้เพิ่นออกแหนงใหม่เนาะ นี่ค่ะ เจอขี้ไก่เข้าไป แหนงออกเต็มเลย น้ำก็บ่ค่อยได้หดหรอกค่ะพี่น้อง หดเทื่อเดียวค่ะ นอกนั้นก็มีแต่ฝนเนาะ
นี่เต็มตาแล้วจ้ะพี่น้อง อี้ งามๆจ้ะนี่
นี่บ่ ตัดถิ่มเลยค่ะ ล้างก่อนแล้วกัน สามแหนงจ้ะ สี่แหนงค่ะพี่น้อง อุ้ย ข้างเทิงคืองามแท้ <laughs> ป๊าด นี่ค่ะ ตัดถิ่มนำจ้ะ ยังบ่ได้มาค่ะ ก็มันคือเก่าค่ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้เนาะค่ะ เปิดออก กำลังค่ะ อุ้ย นี่จ้ะ เอาตัวม้วนที่มันโผล่ๆแล้วกันจ้ะ นี่ค่ะ งามๆ เอ้ย ออกคักแฮงจ้ะนี่ สิเอาฝั่งใดเนาะ ยาวต้นแฮง เสียดายค่ะ รออีกก่อนจ้ะ น้อยเนาะค่ะ แต่ว่าก็สามารถให้แหนงเฮาออก มีแต่แหนงอวบๆคือเก่า แต่งออกนำจ้ะ ผมไว้ค่ะพี่น้อง ค่ะ อีก 2 มื้อก็ได้หักค่ะ อุณหภูมิได้แล้วจ้ะ ยิ่งฝนตกลงมาใส่ยิ่งอ้าวกว่าเก่าเนาะค่ะ ที่แล้วก็บ่ทันยาวปานใด สายยาง เอาไว้สวนประจำค่ะ เห็นสายยางไผ่ก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง บ่ได้หดน้ำ ก็ฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอำเภอเดชค่ะ อันนี้บ่ทันยาวอยู่ค่ะนี่ บ่ทันยาวอยู่ค่ะ ฝั่งทางนี้ยาวแล้วจ้ะนี่ อุ้ย เอามีดฟันตัวนี้ออกก่อน นี่ค่ะ มันเกิดอยู่ในลึกๆ นี่ค่ะ กอข้างๆกันค่ะพี่น้อง ยาวแฮงบ่เนาะ รอบที่แล้วยาวบ่ปานใดค่ะ ก็เลยเอาไว้ให้เพิ่นออกแหนงหลาย ยาวบ่แฮง แต่งออกนำค่ะ ไมค์ก็บ่ค่อยดังปานใดค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยังเนาะค่ะ ผู้ใดฮู้ก็แนะนำบอกสาวอำเภอเดชนำนี้เด้อจ้ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เอาเฟืองออกแล้วนะคะพี่น้อง ความแตกต่างค่ะพี่น้อง แหนงขาวๆจ้ะ เนาะค่ะ ก่อนเราจะแต่งออกก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะนี่ เสียดายค่ะ ลางเทื่อมีดก็ไปถืกไอ้แหนงมุกๆเนาะค่ะ แหนงใหญ่ๆเพิ่น อันนี้มีแต่แหนงน้อยๆค่ะ แต่งออกเบิดเลย นี่ค่ะ เหลือสองแหนงมุกๆ สามแหนง สี่แหนงค่ะพี่น้อง กำลังแทงขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ม้วนนี้นิดหน่อย ตัดออกค่ะ ว้าว รู้สึกว่ามีดจะไปโดน ตัดไปจนมือโพงนะคะพี่น้อง เวลาแต่งกิ่งเนี่ย เมื่อยค่ะ เจ็บนิ้ว นิ้วโพงค่ะ มือโพง ค่ะ แหนงอวบๆขาวๆเลยค่ะนี่ อู้ พี่น้อง มีหน่อ อุ้ย สองหน่อใหญ่ๆเลยจ้ะ เฮ้ย อุ้ย ปะติโท ออกแล้วค่ะ ปิดไว้ค่ะ ถมไว้ ถมไว้ แหนง นี่เนาะค่ะ ผลงานค่ะพี่น้อง สาวอำเภอเดชจะให้เบิ่งค่ะ เต็มตะกร้าใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ รอบนี้ก็ถึง 10 โลอยู่ค่ะ เพราะว่าก็มื้อนี้ก็จะเอากิ่งพันธุ์ไปส่งให้ลูกค้าเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นแหนง แล้วก็เป็นถุงเนาะค่ะ ตอนนี้ค้างออเดอร์อยู่ 7 กิโลค่ะพี่น้อง สาวอำเภอเดชก็ทยอยปอกให้เพิ่นอยู่เนาะค่ะ ก็แบ่งให้แหนงสดนำเนาะค่ะ ลูกค้าที่เพิ่นสั่งแหนงสดนำค่ะพี่น้อง ก็นี่ล่ะค่ะ ผลงานของมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ก็จะพามาปิดคลิปเนาะค่ะ เก็บใส่ตะกร้าพี่น้อง ได้อยู่ประมาณกองหนึ่งเนาะค่ะ กำหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง จะพามาปิดคลิปเลยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ผลงานค่ะพี่น้อง มีแต่แหนงงามๆค่ะ รอบนี้หลังจากที่ใส่ขี้ไก่ไปแล้วเนาะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวอำเภอเดชนำนี้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวอำเภอเดชก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีจ้า